ถึงฤดูกาลที่ลูกตาลสุกแล้วนะคะ เราก็จะเก็บเกี่ยวเอาลูกตาลสุกมายีเนื้อเก็บไว้ทำขนมได้ตลอดทั้งปีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ ลูกตาลที่ใช้เราก็จะใช้เป็นลูกตาลสุกนะคะ เขาก็จะร่วงจากต้นมาเองค่ะ ให้เลือกใช้ลูกที่สุกงอมนะคะ กดเข้าไปเขาก็จะนิ่มๆแบบนี้ค่ะ ก็เด็ดเอาจุกออกนะคะ แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาปอกเปลือกออกให้หมดนะคะ ได้แล้วเราก็จะแหวกเอาดีตาลหรือว่าแกนกลางที่เป็นเส้นสีดำๆออกนะคะ ตัวนี้เขาจะทำให้เนื้อตาลที่เรายีได้ขมค่ะ ต้องเอาออกให้หมดนะคะ เปลือกที่ติดอยู่ก็เอาออกให้หมดด้วยค่ะ อีกชิ้นก็ยังมีเส้นดำๆอยู่นะคะ ก็เอาออกเหมือนกันค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมาล้างทำความสะอาดอีกสักหนึ่งรอบนะคะ แค่ขัดๆถูๆเบาๆพอค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมายีเนื้อตาลกันเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนช่วยขูดๆค่ะ เนื้อตาลของเราก็จะหลุดออกมาง่ายนะคะ หรือว่าใครจะนำไปขูดกับตะแกรงก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้มือเปล่าๆเนี่ยค่ะ บีบีเอาก็ได้ค่ะ ตามแต่เพื่อนๆถนัดได้เลยนะคะ เราก็จะได้เนื้อตาลผสมกับเส้นใยของลูกตาลแบบนี้นะคะ ก็พักไว้ก่อน ต่อมาเราก็จะนำเอาเมล็ดที่เรายีไว้รอบแรกนะคะ เขายังเหลือเนื้ออยู่บางส่วนนะคะ ก็จะนำมายีกับน้ำอีกรอบนึงค่ะ นี่ค่ะ เราก็ยีจนเกลี้ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำน้ำตาลที่ได้ไปผสมกับเนื้อตาลที่เรายีไว้รอบแรกเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมากรองผ่านตะแกรงสักหนึ่งรอบเพื่อแยกเอาเส้นใยกากตาลออกค่ะ ที่เหลือเราก็จะได้เป็นน้ำแล้วก็เนื้อตาลผสมกันอยู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะผสมเกลือป่นลงไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เพื่อไม่ให้ตัวเนื้อตาลของเราบูดแล้วก็เปรี้ยวนะคะ จากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการแยกเอาน้ำออกจากเนื้อตาลนะคะ ก็นำมากรองผ่านผ้าขาวบางที่ซ้อนกันสักสองผืนค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาผูกโยงไว้สักหนึ่งคืนนะคะ ให้ตัวน้ำเขาค่อยๆหยดออกจากเนื้อตาลแบบนี้ค่ะ เนื้อตาลที่ได้ก็จะแห้งแบบนี้นะคะ จากนี้ก็สามารถนำไปทำขนมได้เลยค่ะ ส่วนเนื้อตาลที่เราใช้ไม่หมดนะคะ ก็สามารถเก็บใส่ถุงแช่ฟรีซได้นานเป็นปีเลยค่ะ ท้ายนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูขนมตาลกันค่ะ